สวัสดีครับผมหมอดูสัจธรรมเก้าห้าจิตสัมผัสนะครับวันนี้เราจะให้แนวทาง รัฐบาลไทยนะครับวันที่สิบหกนะครับ วัน จันทร์นะครับผมสิบหกตุลานะครับสองห้าหกห้านะครับเป็นวันจันทร์นะ เลขจะมีอะไรบ้างนะครับเรามา อันนี้คือเลขไหลนะครับศูนย์ ห้า หก เจ็ด เก้าอันนี้คือเลขไหลนะครับงวดนี้นะครับเด่น ศูนย์ เก้านะครับผม ตรงนี้เด่นศูนย์ เก้านะ กำลังคือวันเด่นศูนย์ เก้านะครับกำลังวันคือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สองนะครับ ลองด้วยเลข สาม เจ็ด แล้วก็สี่นะครับผม นะครับเลขสามตัวนะครับวันนี้นะครับเราจะให้เลขสามตัวนะครับเลขเด่นสามตัวนะครับวันนี้ได้แก่เลข สาม ห้า เจ็ด นะครับ สาม หนึ่ง เก้า นะครับ สาม แปด หก สี่ หก แปด สอง เก้า ห้า นะครับ ชุดต่อไป เลข สี่ หก เก้านะครับ สอง หก ห้า สาม แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม สี่ หก นะครับ แปด สอง ศูนย์ แปด สอง หก สาม เจ็ด สี่ สอง สาม เก้า สี่ หนึ่ง หก นะครับได้เลขสามตัวแล้วนะครับถัดไปเลขสองตัวนะครับเลขเด่นนะครับ สี่ เก้า สอง หก ห้า เจ็ด สาม เก้า เก้า สาม หก เก้า แปด หก ห้า สอง หก สาม สามแปด หนึ่งเก้า แปดหนึ่ง สี่แปด สี่ศูนย์ สองเก้า แปดสอง ห้าหก แล้วก็ หนึ่งห้านะครับอันนี้เราได้เลขครบแล้วนะครับ ครับเลขตามนี้นะครับ แล้วก็มีเลขเบิ้ลนะครับเลขเบิ้ลกันศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าสามสามแล้วก็แปดแปดแล้วก็สองสี่สองสองนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้เลข เน้นนะครับว่าเลขไหนนะครับคือเลขเน้นนะครับ เลขเน้นงวดนี้นะครับเราเน้น นะครับ อันนี้คือเลขกันนะครับผม
สวัสดีค่ะน้องยิงเพชรบาทแพงค่ะฝากไว้ในอกอกอ้อมใจเพื่อนพี่น้องเด้อค่ะเด้อฝากไปลงความบ้านไปบาทความไปทางกันแล้วกันค่ะหักน้อยๆแต่คอยหัก
ครับ
เด้อจ้า
นี้เราได้เลขตามนี้นะครับ วงกลมคือเลข ที่เน้นนะครับส่วนดอกจันนี่คือเลขที่กันนะครับแล้วแต่ท่านชอบนะครับชอบเลขไหนก็ทำกับหมอดูสัจธรรมเก้าห้าจิตสัมผัสนะครับผมก็ ท่านชอบชุดไหนนะครับ ครับอันนี้เลขนะครับ เลขสามตัวที่วงกลมไว้คือว่าเลขที่เน้นนะครับเลขดอกจันคือเลขกันนะครับผม อาจจะเย็บไปนิดนึงนะครับแต่เผื่อว่าเป็นแนวทางนะครับ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงนะครับ นะครับเลขตามนี้เลยครับ นะครับเลขเบิร์เลขกันเลขหามนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้หมอดูสัจธรรมเก้าห้าจิตสัมผัสด้วยนะครับ ก็ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข สุขสวัสดีนะครับผม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผม
ขาดลงตาเอ๊ะ
ครับเราจะเนี่ยครับให้เช็คให้ดูนะครับว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับ
แสงตะเวนจ้า
นะครับ ตามนี้เลยนะครับผมนะครับขอท่านโชคดีนะครับ นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับถ้าท่านดูไม่ทันหรือว่าไงครับอะไรครับสวัสดีครับ